สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากิน เป็ดตุ๋นค่ะ นี่นะคะ เป็ดตุ๋นนะคะ แบบเกาเหลานะคะ มีน้ำขลุกขลิกนะคะ นี่มีน่องแล้วก็มีเนื้อมีเลือดนะคะ อันนี้มากินกันนะคะ ไม่ต้องเห็นได้นะคะ เพราะว่ากล้องมันได้แค่นี้นะคะ ก็ไปกินเป็ดตุ๋นนะคะที่เห็นเห็นนะคะ เป็นแบบนี้เลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่น่องใหญ่ๆเลยนะคะ เราก็ต้องปรุงนะคะกินแล้วปรุงพริกป่นนะคะไปนะคะ ก็เป็นจะมีเขาจะมีแต่เนื้อเป็ดนะคะมีเนื้อเป็ดนะคะ แล้วก็มากินกันนะคะ ก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะ น้ำปลาน้ำส้มนะคะ ก็ ก็มาพูดคุยกันนะคะทำไมถึงว่าไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ของเพื่อนแต่ว่าตอบทุกคนนะคะ ตอนนี้กำลังทยอยตอบนะคะ เราตอบทีละตอบหลายคลิปนะคะ ตอบหลายคลิป เพราะว่าทางเราเอาความรู้จากช่อง YouTube นี่นะคะ เอาไปต่อยอดนะคะ ในช่องเฟซและเรียวนะคะ เราก็ไปต่อยอดเราเราได้รับความรู้ตรงนี้นะคะ เราได้ศึกษานะคะ จากช่อง YouTube นะคะ ก็เป็นช่องแม่เนาะช่องช่องที่ว่า เราได้รับความรู้ดีๆจากช่องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณช่อง YouTube ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราได้มีความรู้นะคะ ความรู้แล้วเราก็ไปต่อยอดนะคะ ไปรับความรู้จากช่องเฟซเรียวอีกนะคะ ก็ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จ เราผ่านแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ผ่านแล้วนะคะ เราก็ได้ โฆษณามาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทั้งช่อง YouTube นะคะ ก็ช่องเรียวเอ่อ เรียวเฟสนะคะ ทำให้เราได้รับความรู้ดีๆนะคะ จากเราไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ไม่เป็นออนไลน์ ไม่เป็นอะไรเลยทุกๆอย่างนะคะ เราไม่เป็นเลยนะคะ เราครั้งแรกเราก็ไปศึกษานะคะข้างเปิดยังไงข้างหลังบ้านนะคะเขาก็อธิบายละเอียดนะคะ ช่อง YouTube นะคะบอกไว้เลยอธิบายละเอียดบ้างนะคะ ให้เราเข้าไปศึกษาเอานะคะ บางครั้งเราไม่อยากทำอะไรผิดเลยนะคะ เราก็ไปศึกษาที่ชุมชนของ YouTube นะคะ เราเอาความรู้ความดีๆนะคะ เอาเอามาเอามาศึกษานะคะ ข้างนอกว่าเราเอาความรู้จากตรงนี้นะคะ เอาไปที่ไปต่อยอดกับอีกที่หนึ่งนะคะความสามารถความสำเร็จเราจะได้ไหมแล้วก็เราได้ค่ะ เราได้นะคะ ให้คุณเอ่อเข้าไปศึกษาเถอะค่ะ ช่องแดงหรือช่องอะไรก็แล้วแต่เขาให้ความรู้เราหมดนะคะ เราก็ต้องทำให้เท่าเทียมกันนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทั้งสอง ช่องทางนะคะ ทั้งช่อง YouTube นะคะกับช่องเรียวเฟสนะคะขอบคุณทั้งสองช่องทางเลยนะคะที่ให้ความรู้กับเรานะคะทำให้เรานะคะประสบความสำเร็จในการทำ Facebook กับเรียวนะคะก็ขอบคุณบ้านนะคะเราก็อุ้ยก็ดีใจเออขนาดเราก็เราก็พูดนะคะขนาด สี่พัน ชั่วโมงเรายังทำได้แค่แค่แบบนี้เราทำไม่ได้เหรอนะคะเราได้รับความรู้จากช่องแม่มานะคะช่องใหญ่ที่เราทำอยู่นะคะก็ขอบคุณนะคะช่อง YouTube ด้วยนะคะขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณช่องนะคะเรียวเฟสด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณที่ให้ความรู้กับเรานะคะเราต้องการความรู้เท่านั้นนะคะเพื่อเอามาศึกษานะคะขอบคุณมากินกันได้นะคะเดี๋ยวเวลานะคะจะ ยาวไปเนาะเราก็มาตั้งตั้งหน้าทำนะครับคลิปนะคะลงลงลงเลยค่ะเพราะเราก็ เราอะไรที่ไม่สำเร็จเราพยายามทำให้สำเร็จใช่ไหม อืม นี่ค่ะ ศึกษาไปเลยค่ะ ทุกทุกเส้นทางนะคะเขาก็ทำให้สอนให้เรานะคะได้ความรู้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะไขว่คว้าไหมค่ะ เหนื่อยหน่อยแต่ก็คุ้มค่านะคะในความรู้ของเรานะ เราจบปริญญาตรีจากช่อง YouTube แล้วนะคะที่เราทำ ทำใช่ไหมเราก็ต้องทำต่อไปให้สำเร็จนะคะ แล้วเราก็ไปจบปริญญาตรีจากช่องเรียเฟสแล้วครับเพราะเราก็ทำให้สำเร็จค่ะก็สำเร็จแล้ว นี่ต้องใหญ่เลยค่ะเขาเรียกว่าเป็ดตุ๋นค่ะ เนื้อก็จะนิ่มอ่ะ นะคะเห็นไหมคะเนื้อยุ่ยเลยแหละ ยุ่ยเลยนะคะต้มจนแบบเอ่อยุ่ยเลยค่ะเนื้อ ยุ่ยยุ่ยยุ่ย ยุ่ยตอนนี้นิ่มเลยค่ะ มันกินกันได้เลยค่ะ จากเอ่อเกาเหลาก็เขาเป็นเป็ดตุ๋นแต่เขาก็จะ มีเอ่อถุงงอกให้เราเนาะนี่ค่ะ เนื้อนิ่มเนื้อยุ่ยสุก เรียกว่าเปื่อยยุ่ยเลยค่ะ อร่อยกินไปเลยนะคะ ก็จะคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ จะเริ่มทำแบบว่า ติดตามไปยาวๆเลยเนาะ ของเพื่อนบางทีว่าเพื่อนคนใหม่มาเราจะเข้าคลิป เราจะดูหลายคลิปให้ทุกคนนะคะไม่สองไม่สามไม่สองไม่สามนะคะเพราะเราจะใช้คอมถ้าเป็นโทรศัพท์เราก็ได้แค่ว่าคลิปเดียวนะ แต่ว่าต้องเข้ามาติดตามนะคะเพราะว่าเราเราจะเข้าทางหลังบ้านนะคะหลังบ้านนะคะไปเข้าไปคอมเมนต์ให้นะคะ เหลือจะยุ่ยนะคะ เขาจะใส่สีนะคะ สีเต้าเจี้ยวละค่ะ กินแบบง่ายๆ ใส่เผ็ดหน่อยแต่ไม่เผ็ดนะไม่เผ็ด พริกอร่อยไหมคะ ทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ต้องทำให้สม่ำเสมอนะคะ ค่ะก็ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะคลิปสั้นๆนะคะเอ้ยไม่สั้นนะคะขอโทษ เป็นคลิปนะคะยาวแล้วค่ะก็ขอมันควรมันจะยาวเกินไปก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะไว้ชมคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า